เอาละครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะครับเดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยนะครับยี่สิบห้า นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับอ่ะพรุ่งนี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันว่าเขาเพิ่มเติมอะไรเข้ามาแต่เท่าที่ผมดูแล้วมันเป็น patch สั้นๆนะครับแต่เป็นสั้นๆที่ค่อนข้างที่จะอลังการงานสร้างเอ่อเกมอาจจะเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะครับเงินอาจจะเฟ้อขึ้นเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เฟ้อดิเงินอาจจะหายากขึ้นนะครับตอนนี้เพราะว่าเราอาจจะต้องเจียดตังของเราไปซื้อยามาฟาร์มนะครับเนาะอ่ะจะมีอะไรบ้างไปดูกันนะครับ patch ที่จะมาอัปเดตวันพรุ่งนี้นะทุกคนตะเดมตะเดมตะเดมอ่านี่นะครับการอัปเดตวันที่สองพฤษภาคมนะครับระบบอันนี้น่าจะเป็นการเพิ่มนะครับการเพิ่มข้อมูลเนาะเออนะฮะข้อมูลเพิ่มเติมตามระดับการเสริมแรงจะแสดงอยู่ใน รายละเอียดไอเทมตรงนี้ผมว่าน่าจะโชว์เฉยๆเนาะว่าบวกหนึ่งได้อะไรบวกเจ็ดได้อะไรนะครับแต่น่าจะไม่ใช่แบบเป็นอืมยังไงอะเอาเป็นว่าไม่เดาแล้วกัน <laughs> มันน่ามันน่าจะเพิ่มฟังก์ชันนะครับเข้ามาเพื่อให้เราเห็นว่าถ้าบวกเจ็ดอะออฟอ่าของชิ้นนี้ออฟจะเป็นอะไรอะไรอย่างนั้นนะครับเนาะเออมันน่าจะแค่จะโชว์เฉยๆนะครับน่าจะไม่มีแบบว่าไปมีผลนั่นผลนี่อันนั้นน่าจะไม่ใช่นะครับเนาะเออถ้าเป็นในเกมตอนนี้ก็เนี่ยน่าจะมาโชว์ข้างล่างนี้เนาะ ต่อจากอันข้างบนนะทุกคนอ่าอันแรกนี่ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับก็แค่เพิ่มมานิดนึงอ่ะต่อไปนะครับเพิ่มฟีเจอร์การขายไอเทมอัตโนมัติอืมอันเนี้ยยังมองไม่ออกเหมือนกันนะครับว่ามันจะมายังไงแต่มันน่าจะดีขึ้นแหละเนาะเออ <laughs> รายการที่ลงทะเบียนในช่องการขายอัตโนมัติจะถูกขายอัตโนมัติอ่าผมไม่รู้ว่ามันมันจะแค่ขายหรือว่าเอาไปย่อยให้ด้วยนะครับแบบว่าพวกแลกป้ายบุญคงบุญคุณอะไรเงี้ยเนาะกระเป๋าจะได้ไม่เต็มกันนะครับอย่างไรก็ตามมีเพียงไอเทมที่ได้รับจากการล่าเท่านั้นที่สามารถใช้ได้อ่าก็มีโอกาสนะครับแต่พวกปลาพวกพลอยอะไรพวกนี้ไม่รู้ว่ามันนับเป็นการล่าด้วยหรือเปล่านะครับอืมคุณสมบัติการขายไอเทมอัตโนมัติจะมีผลกับตัวละครแต่ละตัวอ่าแสดงว่าแค่ตัวไหนตัวนั้นนะครับเปรียบเทียบง่ายๆคือน่าจะไม่ใช่แบบเหมือนแพ็คตลาดนะครับที่ที่เติมเซิร์ฟเดียวแล้วก็ได้ได้ได้หมดเลยไม่ว่าจะสร้างตัวมันกี่ตัวนะครับเนาะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอืมสามารถซื้อตั๋วเปิดใช้งานการ ขายอัตโนมัติได้ใน cash shop ทั่วไปสามารถซื้อตั๋วเปิดใช้งานสัปดาห์ละครั้งล้านห้าทอง หืม cash shop ทั่วไปแล้วก็ล้านห้าทองโอ้ สัปดาห์ละล้านห้าเลยเหรอเออเป็นการเผาผลาญตังได้อยู่นะเนี่ยอืมอืมต้องดูอีกทีว่ามันจะมีแบบเพชรแดงมาหรือเปล่าแบบ pay to win เป็นเดือนอะไรเงี้ยนะครับอาจจะคุ้มกว่าหรือเปล่าเนาะเออต้องต้องรอดูนะต้องรอดูในส่วนนี้เพิ่มจำนวนการซ้อนของไอเทมวัสดุอ่ะอันเนี้ยน่าจะเป็นเนี่ยไอเทมปลาและแร่อ่าปลาและแร่เนาะจากห้าสิบชิ้นในหนึ่งกองก็เป็นหนึ่งร้อยชิ้นในหนึ่งกองนะครับเนาะเมื่อจำนวนกองเพิ่มขึ้นจำนวนของป้ายรางวัลที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ในครั้งเดียวจะเปลี่ยนเป็นสูงสุดร้อยอันสูงสุดร้อยอันเดี๋ยวนะตอนนี้มันตันที่ร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอตอนนี้มันตันร้อยห้าสิบนะอ้าวมีไม่ถึงอีก เอาง่ายๆ <laughs> รอดูพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ไม่อยากเดา เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูของจริงดีกว่านะครับเนาะ เออ ในส่วนนี้นะครับ รายการสมัครสมาชิกพิเศษที่ด้านบนของหน้าจอหลัก ได้รับการเปลี่ยนเป็นรายการเอฟเฟกต์ที่ใช้ อืม ความพร้อมในการแลกเปลี่ยน ว่าจะเปิดใช้ งานการขายสินค้าอัตโนมัติหรือไม่ ไม่ว่าจะเปิดใช้งานสล็อตด่วนเพิ่มเติม ก็คือโชว์อยู่แล้วว่าต่อให้เปิดไม่เปิดก็น่าจะโชว์เนาะ น่าจะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ถ้าใครแบบอยากเห็นก็ตรงตรงตัว S เนี่ยครับ เออ ข้างๆรูปเพชรนะครับ น่าจะมาโชว์ตรงนี้เนาะ อย่างอันนี้ก็คือแบบว่าโชว์ว่าเราเราเปิดแพ็คตลาดแล้วนะครับ คืออันนี้ผมผมไม่รู้ว่ามันมันคือไอ้นี่หรือเปล่าเว้ยแบบ มันมันคือส่วนขยายไอ้ล้านห้าทองนี้หรือเปล่า เนี่ย ตั๋วอันเนี้ยมันคือส่วนขยายของ ไอ้ไอ้นี่หรือเปล่านะครับ เนี่ยสองอันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นอันเดียวกันไหมหรือว่า มันคือระบบสมาชิก วี ไอ พี หรือเปล่านะครับใดๆคือต้องรอดูพรุ่งนี้เนาะอ่ะต่อไปนะครับภารกิจประจำวันนี่นะครับสาระสำคัญแห่งการฝึกฝนภารกิจเพิ่มขึ้น สามแสนวอนระบุอะไรอะความต้องการภารกิจรวมอ่าอันนี้เหมือน เหมือนจะกระตุ้นให้ ให้ไอ้นี่ปะลง training กันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าปัจจุบันน่ะถ้าถ้ามันคือโหมด training นะครับทุกคนอันนี้ผมผมเดานะ ปัจจุบันโหมด training มันมีแค่ สองพัน เองนะทุกคนมันน้อยมากนะครับ ตรงไหนเอ่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยไม่รู้ว่าในหน้านี้หรือเปล่านะครับ แบบเปลี่ยนจากแค่ สองพัน จาก ห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน เป็นตามที่เขาบอกตรงนี้เนาะเป็น สี่พัน แปดพัน หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ หมื่นหกพัน นะครับ ก็น้อยอยู่ดีนะ ตีแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ ถ้าในส่วนนี้นะ อ่า อันนี้รางวัลรางวัลของ Monster Hunting อ่าสองจะเปลี่ยนจากเยลลี่ถั่วแดง สามเจ็ดห้า เป็นตังแทนนะครับ อืม อ้าวโอเค อุ้ยหรือว่าไม่โอเควะทุกคน ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้าเมื่อกี้ผมเข้าใจว่ามันจะหายหมดเลยเว้ยทุกคน เท่ากับว่าเขาจะเหลือแค่เท่าไหร่จาก สามพัน ชิ้นต่อหนึ่งวันเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นต่อหนึ่งวัน แล้วก็จะเพิ่มตังแทนใช่ไหม เพราะว่ามันคือ Mon อ่า Hunting Monster สองเนาะ ก็คือปกติมันแจกยา สามเจ็ดห้า ชิ้นกับตังอีก สองหมื่นห้าพัน เอายาออกแล้วเปลี่ยนเป็นตัง ห้าหมื่น ห้าห้ายี่สิบห้าก็ได้ สองแสนห้าหมื่น อืม ดีขึ้นป่ะถ้างั้นอ่ะ เพราะว่าบางคนถ้าสมมติว่าเขา ไม่ไม่ได้อยากได้ยาแต่อยากเอาตังไปทำอย่างอื่น อยากเอาตังไปซื้ออ่ะเอาเอาจริงผมก็คนนึงนะถ้าได้ตังเยอะมันก็จะไปผสมของได้ เอามาซื้อไอ้ตัวนี้นี่ไอ้พวกนี้มันใช้ตังส่วนตัวซื้อได้นะครับ เพราะว่าดูของผมดิคือผมไม่ได้ทำท่าสักชิ้นเลยนะครับ เพราะว่า แพงชิบหายเลย สอง เอ็ม นะครับ tier หนึ่งอ่ะไปต่อครับทำซ้ำภารกิจภารกิจ รับสาระสำคัญแห่งการฝึกฝนจะถูกลบออก อืม อันนี้น่าจะเป็น quest ตรงตรงนู้นนะ อันนี้ปะเออ เดานะ เดานะทุกคน <laughs> รอดูของจริงก็ได้นะครับ อันนี้มันเป็นมันไม่ค่อยเป็นสาระสำคัญสักเท่าไหร่นะครับ ต่อไปครับผมเครื่องประดับแพ็กเกจใหม่เข้านะ เอ้ย ไม่ได้เลย เฮ้ยไม่ได้เลย ดาบนี่พอมีทรงอยู่นะครับ มีอีกปะ แก้ไขข้อผิดพลาดที่ข้อมูลเกี่ยวข้องกับวิญญาณ คอมมอนแตกต่างกันเมื่อใช้หนังสือเทคนิคเสียง อืม งงๆอยู่นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะต้องรอดูพรุ่งนี้อีกทีว่าเขาจะมีอะไรมาเพิ่มเติม เฮ้ย ทรงผมที่เป็นหมวกเหรอ เออทรงผมที่เป็นหมวกเฉยเลยทุกคน เป็นวิกผมอะครับอันเนี้ย มันคือส่วนหมวกนะ อืมชุดอันนี้น่าสนใจไหมหรืออาจจะกดกดแค่อ่าเอาอาวุธมาเก็บไว้เนาะ แล้วก็ที่เหลือก็ขายเหมือนเดิมนะครับ เออต้องรอดูต้องรอดูนะครับตอนใส่จริงนะ มีประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับคุณผู้ชมจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ